อยู่ๆไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับ มันพุ่งเข้ามาเร็วกว่าเมฆซึ่งมันอยู่ไกลกว่านะมันมันเข้ามาในเฟรมนะครับผมก็เลยจับ ซึ่งผมตกใจมากนะครับในคลิปคือผมเรียกรุ่นพี่ข้างๆ ให้ดูนะว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้แล้วแต่ใครจะเชื่อเลยนะครับ แต่ผมเอามาอธิบายได้เท่านี้ว่าผมถ่ายติดแบบนี้นะครับ แล้วผมก็เห็นว่ามันลอยมาทางซ้ายจนสุดลำไปนะครับ
ไอ้คลิปเป็นคลิปจริง แต่วัตถุบินที่อยู่ในคลิปเนี่ยบอกไม่ได้จริงๆว่ามันคืออะไร มันดูเหมือนโคมอ่ะ แต่พฤติกรรมมันไม่ใช่โคมอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ความสูงขนาดนั้นเนี่ยความลมมันไม่ไม่มันไม่อยู่ตรงนั้นแล้วล่ะ มันควรจะไปแบบมันมันไม่มันไม่ใช่เวลาที่เขาจะต้องอยู่ตรงนั้น แล้วก็หลายคนก็จะบอกว่าเครื่องบินด้วยความเร็วของเครื่องบินมันทำให้โคมมันบินเร็ว แต่มันบินเป็นทิศทางที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็พุ่งมาอย่างเร็วอ่ะเขาบอกเลยว่ามันเป็นวัตถุบินลึกลับบางอย่างที่เราบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร